พ่ออยากพิสูจน์ว่าลูกชายเป็นอัจฉริยะหมากรุกหรือเปล่า ปรากฏว่าลงได้แค่ห้ากระบวนการก็ชนะแล้ว แต่คนที่ชนะกลับไม่รู้ตัวเลย จนกระทั่งลูกชายใช้สายตาเป็นนัยยะบอก หมากตาย เห็นไหมฉันปิดทางเดินของคุณตรงนี้หมดแล้ว ตรงนี้ก็ปิดหมดแล้ว เห็นไหมล่ะ ก่อนออกไปเขาอวดชัยชนะกับภรรยาอย่าง แต่ภรรยากลับพูดว่า คุณไม่เข้าใจหรือไง เขาไม่ได้อยากชนะพ่อของเขาหรอก พ่อรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เลยตัดสินใจจะเล่นกับลูกชายอีกครั้ง แม่คิดว่าคุณกำลังปล่อยน้ำอยู่ คุณรู้ไหมว่าปล่อยน้ำหมายความว่ายังไง ไม่รู้ ชนะพ่อไม่เป็นไรหรอก ท่านไม่โกรธหรอก ตาต่อไปนี้พ่อเล่นอย่างระมัดระวังมากขึ้นทุกกระบวนท่า แต่ท่านเล่นช้าเหลือเกิน จนลูกชายกับน้องสาวเล่นของเล่นกันอยู่ข้างๆ ท่านยังคิดอยู่ว่าจะเดินม้าหรือเดินเบี้ยดี แต่พอท่านคิดออกเสียที ลูกชายกลับไม่มองกระดานเลย แล้วก็กินทหารราบตัวเล็กๆเข้าไปโดยไม่ลังเล แล้วเกมก็ดำเนินต่อไปจนถึงเย็น พ่อก็ยังนั่งอยู่กับที่ไม่ลุกไปไหนเลย แต่ลูกชายกลับไปอาบน้ำแล้ว ช่วยขยับม้ามาไว้หน้ากษัตริย์ของฉันหน่อย ได้ครับค่ะ ควีนของเขาจะเสียแล้ว เหรอ เขาไปแล้วเหรอ ไปแล้ว งั้นเราออกไปเที่ยวกันได้แล้วใช่ไหม แต่เรายังไม่จบเกมเลยนี่นา จอสี่จบแล้ว นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของจอซีที่เล่นหมากรุกไม่ต้องสงสัยเลย เขามีพรสวรรค์ด้านหมากรุกอย่างน่าทึ่ง นี่ทำให้คุณพ่อเฟรอสรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เพื่อไม่ให้พรสวรรค์อันหาได้ยากของลูกชายต้องสูญเปล่า เขาจึงตัดสินใจทันทีที่จะหาอาจารย์ที่ดีให้กับเขา ด้วยความเคารพและความมุ่งมั่น เขาพาจอซี่ไปหาอาจารย์บรูซที่ห้องทำงาน เพื่อขอร้องให้รับลูกชายของเขาเป็นศิษย์เพื่อนร่วมงานที่เขียนคอลัมน์เกี่ยวกับหมากล้อมบอกผมว่า สามารถหาบรูซแพนเดอร์ฟินีได้ที่นี่ ดิฉันอยากหาครูสอนลูกชายค่ะ ฉันไม่รับสอนแล้วค่ะ เพื่อนร่วมงานของฉันบอกว่าคุณยังสอนอยู่ งั้นเขาคงเข้าใจผิด หลังจากถูกปฏิเสธเขาเตรียมตัวจะพาลูกชายไป แต่เมื่อเขาเดินไปถึงข้างๆ โจซีเขาก็ตกใจอย่างมากที่พบว่าลูกชายกำลังต่อสู้กับศิษย์เอกของบรูซได้อย่างสูสี ใบหน้าของเขาดูไร้เดียงสา แต่การวางหมากกลับรวดเร็วราวสายฟ้าแลบแฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยว และความสุขุมที่ไม่สมกับวัย ส่วนอีกฝ่ายนั้นขมวดคิ้วแน่นและหน้าตาไม่ดีนัก เห็นได้ชัดว่ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่เพียงชั่วครู่เสียงวางหมากก็เงียบลงฉับพลัน คู่ต่อสู้หน้าตาตกตะลึง เด็กชายตัวเล็กๆ อายุเพียงเจ็ดขวบคนนี้ จนตัวเองจนมุมไม่มีทางเดิน สุดท้ายเขาจึงทำได้เพียงล้มพระราชาของตัวเองแล้วยอมแพ้ บางทีเพื่อปลอบใจฝ่ายที่แพ้ ก่อนจากไปโจซีก็ใจกว้าง มอบขนมของตัวเองให้เขา ขอบคุณครับค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ทั้งหมดถูกบรูซที่ยืนอยู่ไกลๆเห็นอยู่ เขาเริ่มสงสัยเด็กชายตัวเล็กๆคนนั้น จึงแอบตามพวกเขามาที่สวนสาธารณะ ที่นี่คือสวรรค์ของจอซี่ สิ่งที่เขาชอบทำที่สุดก็คือการเล่นหมากรุกกับคนที่นี่ วิสเป็นเพื่อนและครูที่ดีของเขา เขาสอนจอซี่เล่นหมากรุกแบบเร็วสาม นาที บอกเขาว่าจะรับมือกับสถานการณ์ที่วุ่นวายยังไง คว้าโอกาสทองที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญที่สุดโจซีเรียนรู้จากเขาด้วยว่าจะสนุกกับความสุขที่ได้จากการเล่นอย่างแท้จริง ดังนั้นการแข่งขันของพวกเขามักเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้มาดู และในกลุ่มคนวันนี้บรูซก็อยู่ที่นั่นด้วย เขาแอบดูอยู่ข้างๆ ดูเหมือนจะอยากพิสูจน์ความคิดบางอย่างในใจ แน่แล้ววันรุ่งขึ้นบรูซก็เข้าไปหาเฟรอสเอง ชวนเขาไปที่สนามแข่งขันหมากรุกทัวร์นาเมนต์ที่นี่แตกต่างจากบรรยากาศสบายๆในสวนสาธารณะอย่างสิ้นเชิง นักหมากรุกนั่งอยู่หน้ากระดานหมากรุกแต่ละคนหน้าเครียดขรึม บางคนเคยเป็นแชมป์ประเทศ บางคนเป็นนักหมากรุกมืออาชีพระดับโลก คนเหล่านี้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตไล่ตามความฝันที่ดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อม เพื่อที่จะเป็นบ๊อบบี้ฟิชเชอร์คนต่อไปแชมป์โลกในตำนาน แต่ความจริงที่โหดร้ายก็คือ คนส่วนใหญ่ทุ่มเทอย่างสุดกำลัง สุดท้ายก็กลายเป็นเพียงแค่นักโทษที่ติดอยู่ในกรอบกระดานหมากรุกเล็กๆนี้ไม่เพียงแต่หลงทางอยู่ในบึงแห่งชัยชนะและความพ่ายแพ้ แม้กระทั่งจะไม่มีวันได้สัมผัสเกียรติยศและขอบเขตอันสูงสุดนั้น แต่บรูซกลับเห็นความหวังในตัวโจซี เขาจึงตัดสินใจจะรับโจซีเป็นศิษย์อย่างผิดปกติ บ๊อบบี้ฟิชเชอร์เหนือกว่าทุกคน ค้นพบแก่นแท้ของหมากรุก เป็นศิลปะ ฉันใช้ชีวิตทั้งชีวิตพยายามเลียนแบบเขา พวกนั้นก็เช่นกัน แต่เรายังห่างไกล ทายาทของเขาไม่ได้มาคืนนี้ ไม่มาที่นี่ เขานอนหลับอยู่ที่บ้านคุณในห้องของเขาเอง แต่บทเรียนแรกของบลูก็เลยให้โจซีได้เจอกับบททดสอบที่หนักหนาสาหัส เขาจัดวางกระดานหมากรุกให้เป็นตาตายที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง แล้วบอกโจซีว่าแค่สี่กระบวนท่าก็สามารถเช็คเมทได้แล้ว ต่อจากนั้นก็ปัดมือออกไปอย่างไม่ใยดี แล้วก็กวาดหมากรุกทั้งหมดลงพื้น เขาต้องการฝึกฝนความจำของโจซีและความสามารถในการวางแผนล่วงหน้าในเกม ถึงแม้โจซีจะไม่เคยเล่นหมากตาบอดมาก่อนก็ตาม แต่หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งก็มีวิธีชนะในที่สุด คือการขยับม้าไปที่ ซี แปด ถูกต้องแล้ว ทำให้บรูซดีใจมาก แล้วหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาจากกระเป๋า บอกโจซีอย่างจริงจังว่าใบประกาศนียบัตรนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศสูงสุดของหมากรุกสากล แต่จะได้มันต้องสะสมคะแนนให้เพียงพอ เห็นดวงตาโตๆของโจซีแล้ว ไฟแห่งความปรารถนาในใจก็ลุกโชนขึ้นมาทันที เขาหยิบสมุดบันทึกบนโต๊ะขึ้นมาอย่างพอใจ แล้วจดคำว่าบวกสิบคะแนนไว้ข้างชื่อของโจซีอย่างตั้งใจ สุดท้ายก็เก็บใบประกาศนียบัตรที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ดึงดูดนั้น ลงไปในกระเป๋าอย่างระมัดระวังภายใต้สายตาที่คาดหวังของโจซีก็เริ่มจากตอนนั้นแหละ กระดาษแผ่นนี้ที่อยู่ตรงหน้าเสมอ แต่ดูเหมือนจะเอื้อมถึงได้ง่ายๆ ก็ขวางกั้นเอาไว้ หัวใจของจอซีที่ปรารถนาจะพิสูจน์ตัวเอง หลังจากนั้นไม่เพียงแต่บรูซจะสอนจอซีเล่นหมากรุก แต่ยังจะไปดูการแข่งขันเบสบอลของเขาเหมือนคนในครอบครัวอีกด้วย แต่พอค่อยๆปรับตัวเข้ากับชีวิตของเขาได้แล้ว บรูซก็พบปัญหาใหญ่เข้า เขาจึงบอกความกังวลนี้กับพ่อแม่ สิ่งที่ผมสอนในห้องเรียน กับสิ่งที่เขาเรียนรู้ในสวนสาธารณะมันคนละเรื่องเลย พวกนั้นรู้แต่ยุทธวิธีไม่รู้จักกลยุทธ์ พวกเขาใช้การเดินหมากที่คาดไม่ถึง เพื่อทำให้คู่ต่อสู้สับสน หรือเสียหลัก ใช้เทคนิคแบบนี้เล่นหมากรุกเร็วสองนาที หาเงินค่าใช้จ่ายบ้างก็อาจได้ผล แต่ในการแข่งขันจริงโจซีจะแพ้ พวกคุณลองบอกเขาหน่อยได้ไหมว่าอย่าไปเล่นหมากรุกที่สวนสาธารณะบ่อยนะพอได้ยินแล้วก็ตกลงทันทีแต่แม่กลับปฏิเสธโดยตรงเธอไม่อยากทำลายความสุขของลูกชายไม่ให้เขาไปเล่นหมากรุกที่สวนสาธารณะจะเป็นการทำลายชีวิตเขาแม่มักเป็นเช่นนี้เสมอความรักของพวกเธออ่อนโยนดุจผืนดินดูเหมือนเงียบเชียบไร้ร่องรอยแต่กลับคอยประคองอยู่เสมอในยามที่ไม่ทันได้ตั้งตัวคอยประคับประคองชีวิตของลูกความสุขที่เบาบางและเปราะบางที่สุดไม่นานหลังจากนั้นโจซีได้เข้าร่วมการแข่งขันหมากรุกอย่างเป็นทางการครั้งแรกอากาศในสนามแข่งขันเต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียดที่ไร้เสียงและดูเหมือนว่าพ่อแม่ที่อยู่ด้านหลังเด็กๆจะยิ่งตึงเครียดกว่าเด็กๆเสียอีกบางคนถึงกับมีการทะเลาะวิวาทกันกลางสนามแข่งขันสาเหตุเพียงเพราะคนหนึ่งเกาหูอีกฝ่ายเข้าใจผิดคิดว่าเป็นการส่งสัญญาณลับสุดท้ายพ่อแม่ทุกคนเลยถูกไล่ออกจากสนามบรรดาพ่อแม่ที่หวังให้ลูกประสบความสำเร็จถูกขังรวมกันบรรยากาศเลยแปรเปลี่ยนไปทันทีมีคนเดินวนไปมาด้วยความกระวนกระวายมีคนตัวสั่นสวดอ้อนวอนพระเจ้าแม้แต่เฟรอสที่มักจะไม่ใส่ใจอะไรก็ยังรู้สึกได้ถึงบรรยากาศตึงเครียดจ้องมองอันดับบนผนังไม่หยุดพร้อมกับการแข่งขันที่ดูเดือดผ่านไปหลายชั่วโมงโจซี่ฝ่าฟันเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศเตรียมตัวจะชิงชัยกับผู้เข้าแข่งขันอีกคนและในขณะนั้นเองผู้ปกครองของคู่แข่งก็เข้ามาใกล้รอบชิงชนะเลิศลูกชายกับคู่แข่งเล่นกันอย่างสูสีแต่ทางด้านนี้เฟร็ดกับผู้ปกครองของคู่แข่งกลับน่าตื่นเต้นกว่าโจซีมีปัญหาอีกแล้วเขาโดนกินทหารอีกตัวแล้วไม่ต้องห่วงลูกชายคุณจะพ้นจากสถานการณ์คับขันได้ไม่ใช่เขาโดนกินตัวมากเกินไปจะแพ้แน่ แต่ทันทีที่พูดจบเด็กที่ส่งข่าวก็กลับมาอีกครั้งปีเตอร์เพิ่งเสียรถไป ลูกชายของคุณอาจจะวางแผนเสียรถเองเขาน่าจะยังได้เปรียบอยู่ สุดท้ายหลังจากการต่อสู้ที่ดูเดือดครึ่งชั่วโมงผู้ชนะก็ปรากฏชัดแล้ว การแข่งขันจบลงแล้ว ใครชนะ ระหว่างทางกลับเฟร็ดน่าเครียดแต่พอลูกชายหลับแล้วเขาก็เล่นกับถ้วยแชมป์แล้วหัวเราะอย่างภาคภูมิใจต่อมาเขาจับมือลูกชายเดินไปตามสนามแข่งขันต่างๆถ้วยรางวัลมากมายที่ระยิบระยับไม่เพียงแต่ส่องแสงบนเวทีรับรางวัลแต่ยังสร้างเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตครึ่งชีวิตของพ่อคนนี้ด้วยค่อยๆเขาชินกับแสงไฟและเริ่มที่จะลิ้มรสความสุขเล็กๆน้อยๆท่ามกลางสายตาอิจฉาริษยาของผู้ปกครองคนอื่นๆความสุขเล็กๆน้อยๆถ้วยรางวัลของลูกชายที่เขายึดถือเป็นที่สุดดูเหมือนจะเคลือบด้วยแสงสว่างเป็นของตัวเองทว่าในวันประชุมผู้ปกครองธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งคำพูดของครูราวกับน้ำเย็นที่ตกลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัวฉันเชื่อว่าโจซีเก่งหมากรุกมากเลยนะแต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญคำว่าหมากรุก เนี่ยขอโทษนะหมากรุกเนี่ยฉันรู้ว่าเขาเก่งมากแต่ยิ่งทำให้ฉันเป็นห่วงยกตัวอย่างเช่น ลองเล่นอย่างอื่นดูบ้างอย่างเช่น ไพ่ป๊อก อย่างเช่นเกมหมูสามตัวอะไรแบบนั้นหมูสามตัว ยกตัวอย่างเช่นหมูสามตัวถึงแม้ว่าครูจะพูดอย่างอ่อนโยนแต่เฟรอสรู้สึกว่าครูเปรียบหมากรุกเป็นไพ่ป๊อกเป็นการดูหมิ่นอย่างที่สุด เขาที่ปกติอ่อนโยนสุภาพกลับโมโหอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขอโทษค่ะ แต่คำเปรียบเทียบของคุณไม่เหมาะสมเลย ถ้าคุณจะยกตัวอย่างจริงๆ อย่างน้อยก็ควรจะสมเหตุสมผล เหมือนกับคณิตศาสตร์ดนตรีหรือศิลปะ ไม่งั้นคุณก็กำลังดูถูกเขาอยู่ ดูถูกหมากรุกดูถูกฉัน ฉันไม่มีความหมายอย่างนั้น แต่คุณก็เป็นอยู่นั่นแหละ แม้แต่ตอนนี้ที่คุณมองฉันอยู่นี่ก็ คุณวิทย์กินข้าฉันคิดว่า คุณรู้ไหมคะว่าลูกชายฉันเก่งแค่ไหน ฉันจะบอกคุณ เขาเหนือกว่า ความสำเร็จทั้งหมดที่ฉันทำมาจนถึงวัยนี้ เขาเหนือกว่าคุณไปทุกด้าน ลูกชายฉันมีความสามารถพิเศษ เย็นวันนั้นพอถึงบ้าน เฟร็ดบอกกับโจซีว่าได้หาโรงเรียนใหม่ให้เขาแล้ว ที่นั่นสภาพแวดล้อมดีกว่าครูก็เก่งกว่า และยังมีหลักสูตรหมากรุกอย่างมืออาชีพด้วย แต่โจซีกลับไม่ดีใจ เพราะอย่างนั้นฉันเองก็ต้องจากลาเพื่อนๆในโรงเรียนทุกคน แต่เพื่อไม่ให้พ่อผิดหวัง สุดท้ายเขาก็ตกลงย้ายโรงเรียน ทว่าเล่นตลกของโชคชะตาก็มักมาไม่ทันตั้งตัว ในวันรุ่งขึ้นโจซีอยู่ที่สวนสาธารณะได้พบกับเด็กหนุ่มอัจฉริยะอีกคนหนึ่ง โจนาธาน เด็กหนุ่มวัยเดียวกันคนนี้ฝีมือการเล่นหมากรุกเฉียบคมดั่งมีด การเดินหมากของเขาสุดจะคาดเดา โจซีไม่เข้าใจแผนการของเขาเลย และที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ เขาไม่เพียงแต่ชนะอย่างง่ายดาย แต่เขายังมีออร่าที่ทรงพลังเกินเด็กวัยเดียวกัน เพียงแค่พูดไม่กี่คำเบาๆ ก็ทำให้คู่ต่อสู้จนมุมอับอายขายหน้า ไม่ให้ขนมก็จะสน ครั้งแรกที่โจซีเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ว่าพรสวรรค์นั้นไม่ใช่รัศมีเฉพาะของเขาเพียงคนเดียว ค่ำคืนนั้นเด็กหนุ่มคนนี้ก็มาถึงชมรมหมากรุกของบลู โดยมีชายคนหนึ่งนำทาง ปรากฏว่าชายคนนั้นเป็นศัตรูตัวฉกาจของบลู และโจนาธานก็คือศิษย์เอกของเขา เขาบอกกับบลูว่าการแข่งขันสะสมคะแนนระหว่างประเทศครั้งต่อไป นักเรียนของตัวเองอย่างโจนาธานก็จะเข้าร่วมด้วย การประท้วงครั้งนี้ทำให้ใจของโจซีเปลี่ยนไปบ้าง เย็นนั้นกลับถึงบ้าน โจซีถามพ่ออย่างกระทันหัน ถ้าผมแพ้จะเกิดอะไรขึ้น แต่พ่อกลับบอกเขาว่า เจ้าจะไม่แพ้หรอกโจซี ถ้าเกิดผมแพ้ล่ะครับ ไม่หรอก ฉันกลัวว่าฉันจะแพ้โจซี พวกเขากลัวคุณ พวกเขากลัวคุณจะตายไปเลย จริงๆแล้วโจซีไม่ได้กลัวการแพ้หมากรุก เขาแค่กลัวว่าถ้าแพ้พ่อจะผิดหวัง นั่นมันน่ากลัวกว่าการแพ้หมากรุกเสียอีก แล้วการแข่งขันก็มาถึงตามกำหนด ในฐานะพ่อของผู้เล่นที่คะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้ เฟร็ดรับการสัมภาษณ์จากสถานีโทรทัศน์ด้วยความภาคภูมิใจ แต่ใครจะไปคิดว่าเพียงไม่กี่นาทีต่อมา โจซีก็เดินออกมาจากสนาม ใบหน้าของพ่อเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ลูกชายของเขาแพ้แบบพลิกล็อกตั้งแต่รอบแรก แพ้ให้กับผู้เล่นที่อยู่อันดับหลังกว่าอย่างเหลือเชื่อ กลางสายฝน พ่อที่เคยชินกับชัยชนะ และเกียรติยศยอมรับไม่ได้จริงๆ ท่านถามโจซีไม่หยุดว่าทำไมถึงแพ้เร็วขนาดนี้ เป็นไปได้ยังไงกันลงไปแค่เจ็ดกระบวนท่าก็แพ้แล้ว บางทีผมอาจจะไม่ใช่คนที่จะทำอย่างนี้ได้ คุณรู้ว่าไม่ใช่แบบนั้น คุณรู้ดีว่าแพ้การแข่งขันได้อย่างไร ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้บอกผมหน่อยว่าทำไม คิดให้ดีๆ ฉันไม่เร่งคุณหรอก พริบตาเดียวก็แพ้ไปแล้ว งั้นตอนนี้ก็ไปไตร่ตรองให้ดีๆซะ ตกหลุมพรางเขาหรือเปล่า หรือว่าควีนของคุณออกเกมเร็วเกินไป บรูซเตือนคุณอยู่เรื่อยๆไม่ใช่เหรอ บางทีคู่ต่อสู้ก็อาจจะเก่งกว่าฉัน อย่าเอาคนเลวๆนั่นมาเปรียบเทียบกับคุณ เขาไม่คู่ควร ทำไมคุณถึงห่างไกลจากฉันขนาดนี้ ประโยคของลูกชายเหมือนหนามที่แทงเข้าไปในใจเขา พ่อที่เคยไม่แคร์เรื่องแพ้ชนะ ตอนนี้กลับถูกชัยชนะและความพ่ายแพ้ควบคุมอารมณ์ เกียรติยศที่ลูกชายนำมาให้ทำให้เขาค่อยๆหลงทางจากจุดเริ่มต้นของหัวใจตัวเอง แต่เงาแห่งความพ่ายแพ้ก็ยังไม่จางหายไปกับสายฝน ทัศนคติของบรูซก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เขาไม่ชื่นชมความดีของโจซีอีกต่อไปแล้ว กลับมองว่าเป็นจุดอ่อนที่สุด และสิ่งที่ทำให้โจซีอึดอัดใจยิ่งกว่านั้นคือบรูซแม้แต่ความสุขเล็กๆน้อยๆของเขาก็พรากไป เขาห้ามโจซีไปเล่นหมากรุกที่สวนสาธารณะกับนักหมากรุกมือสมัครเล่นพวกนั้นอีก ให้เรียนหมากรุกอย่างจริงจังที่สโมสรหมากรุกเท่านั้น แม้จะเป็นเช่นนั้น แต่บรูซก็ยังคงเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ เขาจะตำหนิโจซีเพราะความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ และหักคะแนนเขาในสมุดบันทึกเล็กๆ โจซีเริ่มเก็บตัวเงียบขรึม และใบหน้าก็ไร้รอยยิ้ม ทุกครั้งที่กลับบ้านหลังเลิกเรียนแล้ว เดินผ่านสวนสาธารณะที่คุ้นเคย เขาจะชะลอฝีเท้าโดยไม่รู้ตัว เมื่อมองเข้าไปข้างใน และความเงียบเหงาเหล่านั้นก็ถูกแม่ที่เอาใจใส่สังเกตเห็น วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าจอห์นนี่จะไม่สนใจหมากรุกแล้ว เมื่อเผชิญกับเกมที่บรูซวางเอาไว้ เขาไม่ได้สนใจว่าจะแก้ได้อย่างไร แต่สนใจว่าจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หลังจากแก้ได้ บรูซโกรธเล็กน้อย เอาใบประกาศนียบัตรพวกนั้นมาวางบนโต๊ะทีละใบ มันไม่มีความหมายอะไรเลยแค่กระดาษแผ่นหนึ่งที่พิมพ์ออกมาจากเครื่องพิมพ์ จะเอาอีกใบไหมคะ หรือจะเอาสิบใบ หรือจะเอายี่สิบใบ ที่แท้ใบประกาศนียบัตรหมากรุกนานาชาติล้วนเป็นคำโกหกที่บรูซใช้ปลุกใจเขา เซียวซีอึ้งไป เกียรติยศที่เคยไล่ตามกลายเป็นแค่ภาพลวงตา ตบหน้าเขา แม่เห็นเหตุการณ์นี้ก็โกรธขึ้นมาทันที ไปให้พ้นจากบ้านฉัน โลกใช้คำโกหกตบหน้าเด็กน้อย และแม่ก็ใช้ร่างกายเป็นกำแพงกั้นลมหนาว แต่ตอนเย็นพ่อรู้เรื่องแล้ว แต่กลับทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรง เขาคิดว่าบรูซไม่ได้ทำผิด ลูกชายอ่อนแอเกินไป จำเป็นต้องผ่านความผิดหวังและความล้มเหลวเพื่อเติบโต มีเด็กกี่คนที่เล่นเบสบอลทุกครั้งที่ลงสนาม กลับกังวลว่าจะสูญเสียความรักจากพ่อ ทุกคน เขารู้ว่าคุณไม่เห็นด้วยกับเขา เขารู้ว่าคุณคิดว่าเขาอ่อนแอ แต่เขาไม่ได้อ่อนแอ เขาใจดี เสียงทะเลาะกันของพ่อแม่เหมือนมีดแทงเข้าไปในหูของจอร์ชี่ เขาหลับตาไม่ลงทั้งคืน จนกระทั่งเช้าวันใหม่ เขาตื่นแต่เช้า และเริ่มศึกษาการเล่นหมากรุก แม้แต่ห้องที่รกก็ถูกจัดให้เรียบร้อย นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เฟร็ดหวังไว้เสมอ แต่ตอนนี้เขากลับมีความสุขไม่ได้เลย เขาบอกโจซีอย่างระมัดระวัง เธอไม่ต้องเล่นหมากรุกก็ได้นะ ฉันจะไม่บังคับเธอทำในสิ่งที่เธอไม่ชอบอีกแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าโจซีพูดอย่างเข้าใจเรื่อง แต่ฉันอยากชนะ ฉันอยากชนะด้วยตัวเอง แต่ใบหน้าของพ่อกลับไม่มีแม้รอยยิ้มแห่งความยินดี เพราะเขาเห็นได้ชัดเจนว่าขณะที่ลูกชายพูดประโยคนี้ เบื้องลึกในดวงตาของลูกชายมีเพียงความเหนื่อยล้าและความว่างเปล่าอย่างหนักอึ้ง หาความกระปรี้กระเปร่าและความสุขที่เคยมีมาไม่พบอีกแล้ว ขณะนั้นเองเฟร็ดก็รู้แจ้งในที่สุด เขาพาโจซีกลับไปยังสถานที่ที่ความฝันเริ่มต้น สวนสาธารณะที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข เขาไม่บังคับให้ลูกชายฝึกฝนอีกต่อไปแล้ว แต่ควบคุมเวลาการเล่นหมากรุกของลูกชายอย่างเข้มงวด และส่วนใหญ่ยังพาโจซีไปเล่นเบสบอลกีฬาที่เขาเคยชื่นชอบที่สุด ค่อยๆโจซีก็กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม แต่บรูซกลับรู้สึกไม่พอใจ เขาไปหาเฟร็ดบอกเขาว่าการแข่งขันใกล้เข้ามาแล้ว ไม่ควรพาโจซีไปเล่นหมากรุกที่สวนสาธารณะอีกต่อไปแล้ว นักกีฬาคนอื่นๆกำลังพยายามศึกษาแผนการเล่นอย่างหนัก ในสภาพแบบนี้โจซีต้องแพ้แน่ๆ แต่เฟรอสไม่สนใจเรื่องแพ้ชนะมานานแล้ว ขอแค่ลูกมีความสุข นั่นคือเกียรติยศสูงสุดของเขาแล้ว ไม่นานหลังจากนั้นการแข่งขันหมากรุกระดับประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ก็ได้เริ่มขึ้นตามกำหนดที่นี่รวมเอาสุดยอดนักหมากรุกเยาวชนจากทั่วประเทศไว้ด้วยกัน แชมป์เก่าโจนาธานนั่งรออยู่ท่ามกลางความคาดหวังของทุกคนขณะที่เยียน่ามาสาย เขาประทับนั่งอยู่ที่ตำแหน่งผู้ท้าชิงแชมป์สูงสุด มองสำรวจทั่วทั้งห้องด้วยสายตาเย็นชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จอซี่สายตาของเขามองจ้องอยู่ที่เธอ การแข่งขันในวันแรกสิ้นสุดลง จอซี่ด้วยพลังที่ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ เธอคว้าชัยชนะอย่างต่อเนื่องจนได้สิทธิ์ท้าชิงบัลลังก์แชมป์ ค่ำคืนก่อนการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ บรูซบังเอิญมาที่ห้องของโจซี เขาจะมอบของขวัญพิเศษให้โจซี ซึ่งเขียนไว้ว่าด้วยเอกสารฉบับนี้ขอรับรองว่า โจซีวิกกินจนถึงปัจจุบัน ในสายตาของอาจารย์ของเขา ได้บรรลุถึงระดับปรมาจารย์แล้ว โจซีรับใบประกาศนียบัตรอย่างช้าๆ มันไม่ใช่กระดาษที่สามารถถ่ายเอกสารได้อย่างไม่จำกัดอีกต่อไป แต่เป็นการยอมรับอย่างจริงใจ และการสนับสนุนอย่างแน่วแน่จากครู ฉันไม่เคยรู้สึกภูมิใจขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นครูของเธอ และในที่สุดบรูซก็เข้าใจ แรงบันดาลใจที่แท้จริงคือการจุดประกายไฟในใจ ไม่ใช่การระเบิดอารมณ์ในสมอง เมื่อโจซีได้ก้าวเข้าสู่สนามแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ เขารู้สึกสงบอย่างประหลาด สายตาของโจนาธานที่เคยทำให้เขาหนาวเหน็บ คราวนี้กลับเหมือนสายลมพัดผ่านยอดเขา ไม่อาจก่อให้เกิดความหวาดกลัวในใจเขาได้อีกต่อไป หัวใจของเขากลับมาตั้งหลักได้อีกครั้ง แต่หลังจากการแข่งขันเริ่มต้น โจนาธานกลับนิ่งเฉย เพียงแต่ใช้ดวงตาเย็นชาจ้องมองโจซีอย่างไม่กระพริบ พยายามใช้เวลาให้เปล่าประโยชน์เพื่อรบกวนจิตใจคู่ต่อสู้ แต่โจซีไม่ได้ตกใจ เพียงแต่รออย่างใจเย็นให้โจนาธานเดินมา แต่เพียงไม่กี่กระบวนท่าต่อมา ควีนของโจซีก็ถูกคู่ต่อสู้กินไป บรูซเริ่มเป็นกังวล แต่เพื่อนของโจซีที่เป็นคนผิวดำกลับตื่นเต้นเล็กน้อย โจซีวางแผนเอาไว้แล้ว นี่เป็นกลยุทธ์ที่ผมสอนเขา ก็พบว่าไม่กี่ก้าวต่อมา โจนาธานก็เสียตัวสำคัญไปหนึ่งตัว เห็นไหมล่ะ การแข่งขันเริ่มตึงเครียดขึ้น ทั้งสองคนเล่นเร็วขึ้นเรื่อยๆ แต่จู่ๆจังหวะก็เปลี่ยนไป โจซีตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก นี่คือเกมที่ยากลำบากแบบคลาสสิก บรูซนั่งอยู่ข้างนอกพึมพำแผนการเดินหมาก ภาวนาให้โจซีเดินหมากถูกต้อง โจซีจ้องมองกระดานหมากรุก ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเดินยังไง ผลก็คือตาตายอยู่ดี แต่จู่ๆ เขานึกถึงวิธีที่อาจารย์สอนขึ้นมา แล้วก็เอนตัวลงนอนกับโต๊ะอย่างเงียบๆ ตอนนี้กระดานหมากรุกในสายตาเขาว่างเปล่า แต่ในสมองมีแผนการเดินหมากมากมายกำลังหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว สิบ กระบวนท่า ยี่สิบ กระบวนท่า สามสิบ กระบวนท่า เขาคิดถึงผลลัพธ์สุดท้ายแล้ว แต่ที่ไม่คาดคิดคือ โจซีไม่ได้เดินหมาก แต่ยื่นมือออกมา นี่คุณหมายความว่ายังไง เขาทำอะไรอยู่ เขาเสนอให้เสมอ ฉันเสนอให้เราเสมอ เสมอ คุณต้องล้อเล่นแน่ๆ คุณแพ้แล้ว คุณแค่ยังไม่รู้เท่านั้นเอง ฉันแพ้เหรอ ดูสถานการณ์ตอนนี้ให้ดีๆ นะ ฉันดูแล้ว เสมอเธอเราเป็นแชมป์ร่วมกัน ยอมเสมอ คุณไปได้แล้ว ต่อจากนี้การเดินหมากของทั้งสองคนรวดเร็วมาก ทุกกระบวนท่าอยู่ในแผนการของโจซี หมากตาย เล็ก เล็ก ขณะที่โจนาธานล้มหมากรุกของตัวเอง โจซีชนะการแข่งขัน ทุกคนวิ่งเข้าไปในสนามเพื่อเชียร์โจซี ในขณะนั้นพ่อก็เข้าใจว่าลูกชายของตนไม่เคยอ่อนแอ แต่เขามีคุณค่าอันล้ำค่า นั่นแหละคือความดี เส้นทางแห่งราชันไม่ใช่เรื่องราวของการก้าวขึ้นสู่ความยิ่งใหญ่ของอัจฉริยะ แต่เป็นการเปิดเผยว่าพ่อแม่และผู้ให้การศึกษาควรทำอย่างไรมากกว่านี้ คุณพ่อเฟรดจากผู้สนับสนุนที่แสนประหลาดใจในตอนแรก จนกลายเป็นพ่อที่หลงใหลในแสงสว่างแห่งเกียรติยศ และสุดท้ายก็ตระหนักได้อย่างเจ็บปวด หลังจากคืนฝนตกหนัก เส้นทางที่เขาได้เดินผ่านมา เป็นภาพสะท้อนของพ่อแม่ผู้หวังให้ลูกประสบความสำเร็จมากมาย แต่สิ่งที่ลูกอยากได้ที่สุด ไม่ใช่การได้ยืนบนเวทีรับรางวัลสูงสุด พวกเขาแค่อยากเห็นคุณ ยิ้มด้วยความจริงใจเวลาที่เขาชนะ และเวลาที่เขาแพ้ ได้ยินคุณพูดว่าไม่เป็นไรกลับบ้านกันเถอะ พวกเขาแค่อยากรู้ว่า ไม่ว่าฉันจะเป็นอัจฉริยะหรือคนธรรมดา ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว แม่พ่อจะรักลูกเสมอ เพราะแม้พรสวรรค์ที่เปล่งประกายเพียงใด ก็ยังต้องการความรักความเข้าใจ และการอบอุ้มอย่างอ่อนโยน ความสำเร็จที่แท้จริงของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะคู่แข่งมากมายเพียงใด แต่อยู่ที่ว่าสามารถรักษาความสงบและความดีงามในใจไว้ได้หรือไม่ ที่สามารถเพลิดเพลินกับการไล่ตามเป้าหมาย และยังคงมีความสุขกับกระบวนการนั้น สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือชัยชนะที่ล้ำค่าและประทับใจที่สุดในเกมชีวิตที่ยาวนาน